แดง มีชัยน้ำเงินเบนซ์สยาม ล่าสุดนี่โชว์สวยเลยครับที่วังตะเคียน เอาชนะกวนอูทอเทพสุนกวน กวนอูสจทองคำเจ้าเบนซ์สยามลูกชาย แท้ๆของ พี่สุริยะปราสาทหินพิมายครับ ถีบขวามาครับ โอ้โหดูเนื้อตัวคู่นี้ครับ วางซ้าย นี่ครับซ้ายไปทีหนึ่ง คู่นี้ชิงกัน 8,000 นะครับ เสียตูก็วันที่ 25 มีนาคม บอกเลยว่าไปดูขวัญหน้าสอสวายินกับเพชรสากล พันดักรัตนบุรีนะครับเพชรสกล พันดักรัตนบุรี เดินเข้าหาครับ มีโอ้โหนี่ครับศอกมา
มื้อนี้ไปหาผู้หญิงนี่
ฮะ
ไปนอนลงกูปีไก่
ฮะ
ไปนอนลงกูปีไก่อยู่งานนะหมู
บอกมึงไงมึงไง เขาบอกกี่เดียวเจ้าดิ เขาบอกกี่เดียวเจ้าดิ นี่ครับ ซ้าย ไม่ถึง มา จิ้มทองครับมีชัย ซ้ายโอ้โห กรรมการนับเลยครับ